สวัสดีครับ วันนี้ผมเฟิร์สนะครับจากช่อง ThePeakFoto นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการไลฟ์นะครับผ่านเจ้าตัวกล้อง Panasonic นะครับ Lumix GH5 II ตัวนี้นะครับว่ามันสามารถไลฟ์ได้นะครับโดย wireless นะครับโดยเราไม่ต้องมีสายเลยสักเส้นเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเราสามารถไลฟ์นะครับได้ยังไงบ้าง โดยวิธีไลฟ์นะครับของเจ้าตัว Panasonic Lumix GH5 II ตัวนี้นะครับเรากดไปที่ปุ่มนะครับโอเคนะครับ เข้าไปที่เมนูนะครับเจ้าตัวตั้งค่านะครับ รูปตรงนี้นะครับ เข้าไปที่บลูทูธนะครับบลูทูธ on นะครับ แล้วก็กดเซตครับ แล้วตัวเครื่องนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะค้นหานะครับ ผ่านเจ้าตัวโปรแกรมนะครับหรือ Lumix Sync นะครับ เราสามารถเข้าไปเซตได้เลย แต่เนี่ยมันอันนี้มันเซตไปอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เลยครับ โดยวิธีการไลฟ์นะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่นะครับ เจ้าตัว Other ครับ ตัว Live Stream นะครับ อันนี้ครับเราจะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะ stream นะครับผ่านเจ้าตัว Stream with Facebook นะครับ YouTube นะครับ หรือว่า RTMP ครับ อันนี้นะครับผมจะทดสอบนะครับ โดยการ live stream นะครับ ผ่านเจ้าตัว Facebook ครับ เรากดเข้าไปครับ Account นะครับที่เรากำลังจะไลฟ์นะครับ ก็คือชื่อของ Account Face ผมนะครับคือนราธิปบันเทิงสุขเนาะ ตัว Wi-Fi Connection ครับก็คือ Wi-Fi นะครับ ที่จะให้ตัวกล้องนะครับ ได้ต่อผมก็เป็น Wi-Fi เป็นสุวิจักรนะครับ กลับไปนะครับ Quality นะครับที่เราต้องการให้มันไลฟ์นะครับ อันนี้ก็ Full HD ธรรมดานะครับ Privacy ครับก็ตามตั้งค่านะครับ แล้วก็ Title ครับก็คือชื่อก็ผมขอใช้ชื่อ Test GH5 II นะครับ หลังจากนั้นครับก็กด Finish นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็เข้าไปที่ Set to Camera นะครับ มันก็จะให้ confirm นะครับว่าให้เราไลฟ์จริงๆนะครับ เราก็กด yes นะครับ กด yes เข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับตัวกล้องนะครับมันก็จะกำลังจะจับนะครับเจ้าตัว Wi-Fi อยู่นะครับ Connect Wi-Fi นะครับระหว่างตัวกล้องกับเจ้าตัวเราเตอร์นะครับ ซึ่งเวลาเราทำงานจริงๆนะครับ เราต้องมีเจ้าตัว Wi-Fi router นะครับใช้งานอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ครับถ้าเรากดจะ start streaming นะครับ มันก็ start streaming ให้เราเลยนะครับผมลองกดดู อันนี้ครับมันก็จะเขียนแล้วนะครับ start streaming แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับตรงสีฟ้าๆนะครับ ว่ากำลัง streaming อยู่ แล้วผมนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ ของผมเลย เข้าไปดูนะครับกด refresh ก่อน มันก็จะกำลังไลฟ์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการไลฟ์ครับแบบง่ายๆครับ ผ่านเจ้าตัว Facebook นะครับ โดยวิธีที่2นะครับ ถ้าเราต้องการไลฟ์นะครับผ่านเพจนะวันนี้ผม stop streaming ไปก่อนเนาะ end streaming ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถไลฟ์นะครับใน Facebook นะครับ นั่นก็คือการกดนะครับเจ้าตัวถ่ายทอดสดออกมานะครับ เมื่อเรากดนะครับเจ้าตัวถ่ายทอดสดออกมานะครับ ตรงนี้ครับมันจะให้เขียนนะครับการตั้งค่า stream นะครับแล้วก็สามารถนะครับในการกดนะครับคัดลอกนะครับเข้ามาได้ครับ เข้าไปที่ Stream with RTMP นะครับ ตัว link URL serve นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เรากด copy นะครับ แล้วเราก็มากด paste นะครับในเจ้าตัวสมาร์ทโฟนนะครับ กด finish นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Stream Key นะครับ แล้วก็นำตัวนี้นะครับมาใส่เข้าไปนะครับ คัดลอกนะครับแล้วผมก็กด paste ได้เลยในเจ้าตัว iPhone ของผม แค่นี้แหละ กด finish นะครับ กด ตอนนี้นะครับเราก็กด set to camera นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นเฟรมเดิมนะครับ ที่เราใช้งานอยู่กด yes เข้าไปนะครับ จริงๆก็คือเหมือนเดิมเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ขั้นตอนเดิมนะครับก็คือตัวกล้องนะครับ ก็กำลัง connect นะครับกับเจ้าตัว Wi-Fi นะครับของที่นี่อยู่ของสตูดิโอเรา แล้วที่ตอนนี้นะครับมันก็ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เราจะต้องนะครับกด start streaming กันก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ start streaming ครับ แล้วตัวอันนี้ผมขออนุญาตพับจอเก็บนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นแล้วนะครับ บนเจ้าตัว Live Producer นะครับ บนเจ้าตัวคอมพิวเตอร์ครับ แล้วเมื่อเรากดไลฟ์เสร็จนะครับ เราก็กดนะครับ stop streaming ครับ แล้วก็ end streaming นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีนะครับในการ streaming นะครับผ่านระบบ wireless นะครับ กับเจ้าตัวกล้อง Panasonic นะครับ Lumix GH5 II ตัวนี้นะครับ กับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งข้อจำกัดนะครับอย่างที่บอกไปครับ คือเราต้องมีเจ้าตัว Wi-Fi router นะครับที่อยู่ไม่ไกลมากนะครับ เพราะผมลองแล้วนะครับ ถ้า Wi-Fi router มีความไกลมากนะครับ มันก็จะมีโอกาสนะครับที่เจ้าตัว Wi-Fi นะครับมันจะไม่ติดครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีนะครับการ live stream ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak Photo ของเราด้วย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ